สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้าวันนี้สิพาไปหนึ่งไก่เนาะ ไปหนึ่งไก่ค่ะพี่น้องไปไปหนึ่งไก่น้ำกันวันนี้เขาเฮ็ดกับเขาว ไปปรุงซะก่อนเนาะพี่น้องจังเมืองปรุงแล้วก็มักไว้เนาะ ไปจ้าพี่น้อง ไปนึ่งไก่นะคะ ค่ะพี่น้อง สินึ่งไก่นะจ้าพี่น้องจ้านี่ อัน น้อง น้องต่อสะโพกเนาะพี่น้องข่อยเอามาหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หนึ่งเดี๋ยวข่อยสิมักเนาะค่ะ ปาดเดี๋ยวข่อยสิมักพี่น้องจ้า มักนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งเครื่องมักข่อยด้วยจ้าพี่น้อง พริกไทยจ้าพี่น้องจ้า เนาะ มีพริกไทยเนาะค่ะ ตำพี่น้องให้มันแหลกซะก่อนเนาะ ซิงไข่นะคะหัวชิงไข่นะคะ ตำทีละอย่างด้วยพี่น้อง ตำให้มันแหลกเนาะ กระเทียมจ้าตำ ผักชีค่ะทั้งหากทั้งต้นมันใส่ไปน้ำกันนี่พี่น้องจ้า ตำนะบาดนี่มันหอมหอม ตำแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง เอาอันนี้ มักถิ่มไว้พี่น้อง มักถิ่มไว้สักวันนะพี่น้องจ้า ใส่เกลือ กะเอาด้วยพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่หน้าแสบนะพี่น้อง ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาลไปจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอย พี่น้องขออนุญาตใส่มือ เนาะค่ะ เฮ็ดกินเอง คลุกนะพี่น้องคลุก คลุกให้เข้ากัน นะคะ ทิมไว้นะพี่น้องมา ทิมไว้ นะคะ มักแล้วทิมไว้เอาไปเข้าตู้เย็นนะพี่น้องเนาะเข้าตู้เย็นหรือว่าเข้าก็ได้แต่ว่าเข้าตู้เย็นดีที่สุด เอาเป็นหนึ่งย่ามใดก็ได้เนาะเดี๋ยวขั้วบ้านนอกก็ทิมไว้อย่างซี่แหละค่ะพี่น้อง เนาะ จ้าพี่น้อง ต่อเนาะค่ะพี่น้องหนึ่ง หนึ่งเซรั่มถึงเนาะพี่น้องจ้า ที่ค่อยมัก ที่ค่อยมักไว้นะพี่น้องไก่เนาะ มาหนึ่งเลย ใส่กะละมังหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ไว้ประมาณนี้จ้า ฝาปิดแล้วพี่น้อง อืม ปิดไว้ จักกี่สิบนาทีพุ่นละค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องไก่หนึ่งไข่สุกแล้วเด้อค่ะ สุกเรียบร้อย น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้ว ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนไปแล้วจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ